Diana and Roma. Family.
ถึงเวลาไปดูหนังกันแล้ว
ไปกันเลยดีกว่า
มาคาดเข็มขัดกันเลย
ฮะ เร็วเข้า
ไม่นะไม่ไม่ไม่ทุกคนจะต้องคาดเข็มขัดกันนะจ๊ะ
โอเคครับ
<laughs> ลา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  พวกเราพร้อมกันแล้วล่ะ
เจ๋งไปเลย
โอ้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 อ้าว นี่หนูโอเคไหมจ๊ะเนี่ย
อะฮะ โอ้โอ้
เห็นไหมจ๊ะว่าเกิดอะไรขึ้น
เห็นแล้วครับ
ตอนที่หนูขึ้นรถหนูจะต้องคาดเข็มขัดแบบนี้ด้วยนะ
โอเคครับ
<laughs> ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วล่ะ
ว้าว
โอลิเวอร์งั้นพวกเรามาคาดเข็มขัดกันก่อนดีกว่านะ
ไม่นะไม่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 
แต่หนูอาจจะตกจากเก้าอี้ได้นะจ๊ะ
ฮะ
นี่มันเสียงอะไรกันเนี่ย
โอ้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  โอ้โอ้
ดูสิจ๊ะว่าเกิดอะไรขึ้น
โอเคครับ
พวกหนูจะต้องรัดเข็มขัดด้วยนะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยล่ะ
เจ๋งไปเลย
<laughs> ผมหิวมากเลยล่ะครับโอเคตอนนี้พวกเราไปเล่นกันเลยดีกว่า
เย้ <laughs> ไปกันเลย
โอลิเวอร์หนูห้ามลืมรัดเข็มขัดนะจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่
นี่มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะจ๊ะ พร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วครับ
ไปกันเลยดีกว่านะ
ฮะ โอ้โอ้
หนูเข้าใจหรือยังจ๊ะว่าทำไมหนูต้องรัดเข็มขัดน่ะ
โอเคครับ
เยี่ยมไปเลยล่ะเร็วเข้า
ไม่นะ
งั้นก็ได้จ้ะโอลิเวอร์งั้นเธอลองก่อนก็แล้วกันนะ
อะฮะ
<laughs> เย้ วู้ฮู้ เอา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  โอ้ ดูสิจ้าว่าเกิดอะไรขึ้น
โอเคครับ
<laughs> ลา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 ถึงเวลาไปเล่นเกมกันแล้วล่ะเร็วเข้ามานี่เร็ว
ดูนี่สิ
ฮะโอลิเวอร์
ใช่แล้วล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะโอลิเวอร์หนูเรียนรู้ได้เร็วมากเลยล่ะ เย้
Diana and Roma. Family.
สวัสดี วันนี้ฉันมีแขกมาที่บ้าน ลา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 
ว้าว
Let's go have some fun, let's go run into the sun. Let's get you good luck.
โอ้สวัสดี
สวัสดี อาใจ
โอลิเวอร์ทำไมเข้ามาไม่เคาะประตูล่ะ
อุ๊บ
มาทำให้ถูกต้องกันเถอะ
อาฮะ
ก่อนจะเข้าบ้านใครสักคน ขั้นแรกเคาะประตู
โอเค
เก่งมาก
เย้
เวลามัม
มัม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 
ล้างมือก่อนนะ
โอเค
คนเก่ง ล้างมือก่อนทานอาหารนะ
ยำยำ
รอแป๊บนะ เดี๋ยวทำอะไรให้กิน นี่เลย
หา
โอลิเวอร์ บนโต๊ะกินข้าวต้องไม่เสียงดังนะ
โอเค
พร้อม
ยำยำ
โอลิเวอร์ แบบนี้ไม่ถูกนะ
อุ๊ปส์
ใช้ส้อมสิ
ใช่ใช่ มัมมัมมัม อ้ำ
ทานให้อร่อยนะโอลิเวอร์
หอ
<gasps> ไม่ได้นะโอลิเวอร์
หอ
ถ้าทานแล้วเลอะเทอะใช้ผ้าเช็ดปาก
นัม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 
Yes.
เวลาทานข้าวต้องทำตัวดีๆนะ
เย้
เยี่ยมมาก
ว้าว <laughs> ปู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 
สวัสดี
ฮึบฮึบ
โอลิเวอร์ทำอะไร
ไม่นะ
<gasps> กระจกฉันเลอะเทอะสุด ไม่สุภาพถ้าจะทำเลอะเทอะเวลาเป็นแขกนะ
โอ้ ขอโทษครับ
อ่าฮะ ลุยเลย ดูสิ เรียบร้อย ก่อนจะหยิบจับของคนอื่นควรขออนุญาตก่อนนะ โอลิเวอร์อยากระบายสีไหม
จัดไป อ่าฮะ ไอเดีย
Oh.
ไม่นะ
Oops.
โอลิเวอร์เธอทำบ้านฉันเลอะ มาเก็บกวาดกันเถอะ
ได้ เย้
ไม่ทำของคนอื่นเสียหายนะ
โอเค
ไม่นะดึกแล้ว โอลิเวอร์ได้เวลากลับบ้านแล้วนะ
โอเค
บายบาย
บายบาย
แขกควรกลับบ้านเป็นเวลานะ
Diana and Roma Family.
โอลิเวอร์วันนี้แปรงฟันหรือยังจ๊ะ
ไม่
ถ้าไม่ดูแลฟันให้ดีจะเกิดอะไรขึ้นรู้หรือเปล่า แม่จะบอกให้นะจะมีแบคทีเรียร้ายเข้าไปอยู่ในปาก
Whoa.
<gasps>
Mm-hmm.
ไม่นะ ฟันสกปรกมาก
Ew.
แปรงฟันกันเถอะ
Wow.
บายบาย
Ha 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 ha. Ha ha ha. Oh, oh.
ไม่นะ โอ้โห
Mm-hmm.
ฟันซี่นี้หลุดเป็นเพราะเชื้อแบคทีเรีย เริ่มกันเลย พ่นยาชา สุดยอด
เย้
บายบาย
ฮ่
อ๋อ ถ้ามีเศษอาหารติดอยู่ในฟันจะทำให้เกิดปัญหา <laughs> ต้องใช้ไหมขัดฟัน เอาเศษอาหารออก <laughs> เสร็จแล้ว เย้
โอ้
<gasps> ไม่นะ มีฟันแตกออกมาเพราะว่าเชื้อแบคทีเรีย ลุยเลย เอาติดกลับเข้าไป ด้วยนี่ โอเค
เย้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
<gasps> มีรูอยู่ที่ฟัน เพราะว่ามีแบคทีเรีย มาอุดฟันกัน ฮู้เยี่ยม
เย้
บาย
เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมต้องแปรงฟัน
ใช่แล้ว
ไปกัน
โอเค
ลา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 
ฮะไม่
เย้
เก่งมาก
Diana and Roma Family.
ไดอาน่าสายแล้ว
<gasps> ฉันสายแล้ว ไม่นะ ว้าว ไปเลย
กฎข้อแรกอย่ามาสาย
ขอโทษค่ะ
ขึ้นรถได้
โอเค
ไปรับนักเรียนคนต่อไปกัน ไปเลย
สวัสดีไดอาน่า
สวัสดีไดอาน่า อ้าวสวัสดี นั่งตรงนี้ด้วยกันสิ ใช่ โอเค
ไม่ได้ไม่ได้ หนึ่งที่นั่งต่อหนึ่งคน
โอเคค่ะ เยี่ยม
ว่าไงโรมา
สวัสดีครับ
โอ้นำอาหารขึ้นรถไม่ได้นะ เชิญครับ
สวัสดีโรมา สวัสดีโรมา
สวัสดีสาวๆ
คนสุดท้าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ขึ้นรถเลย นักเรียนครบแล้ว ไปโรงเรียนกัน
สวัสดีค่ะ
รัดเข็มขัดให้เรียบร้อย
เย้
มาเล่นกัน
เย้
นี่มันอะไรกัน
อุ๊บซี่
กรุณาไม่รบกวนคนขับนะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ น่าเบื่อจัง Yes <laughs> สวัสดี
โรมาทำอะไรน่ะ ห้ามเปิดหน้าต่างรถเด็ดขาด
โอเค โอ้ นี่ชุดใหม่ฉัน ไหนไหน
ไดอาน่า ไม่เดินบนรถนะ
อุ๊บซี่ โอเค
ดูสิฉันมีอะไร
เจ๋ง
ลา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 
ฉันก็มี
ฉัน
ด้วย เย้
ไม่ทิ้งขยะบนรถนะ
ขอโทษค่ะ จะเก็บให้หมดเลย
เอาละถึงโรงเรียนแล้ว
ลุยเลย ยูฮู
โรมาเธอไม่ลืมอะไรใช่ไหม
ไม่นะผมลืมกระเป๋า
Oopsie
ตรวจสอบทรัพย์สินก่อนลงจากรถ
โอเค
โอเคเรียนให้สนุกนะเด็กๆ สวัสดีนักเรียน
สวัสดีครับคุณครู
วิชาวิทยาศาสตร์
ฉันได้กิ้งก่า
ฉันได้กบล่ะ เจ๋ง
ไดอาน่า ลบกระดานให้หน่อยสิ
โอเค
โอ้
ครูคะเสร็จแล้ว
ขอบคุณมากไดอาน่ากลับไปนั่งได้
โอเค อะไรเนี่ย อ้า อ้า โรมา
ฉันล้อเล่นเฉยๆนะ
ไม่ตลกนะ ใช่ ไม่ตลกเลย
นักเรียนมาเรียนกันต่อเถอะ
ครูครับครูครับเสร็จแล้ว
เลิกเรียนได้
เย้
บาย สวัสดี ขึ้นรถเลย ได้เวลากลับบ้านแล้ว
Diana and Roma Family.
ขึ้นเครื่องได้ค่ะ
ไปกันเถอะ
สวัสดีค่ะ ชั่งน้ำหนักกระเป๋าก่อนนะคะ
โอเค
น้ำหนักเกินค่ะ
โอเค
เยี่ยม ไปกันเลย เชิญค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
รัดเข็มขัดด้วยนะคะ
โอเค เรียบร้อย
ฮัลโหล
ฮัลโหล พร้อมเดินทางแล้วค่ะ บาย
ไปกันเลย
วางสัมภาระไว้แบบนี้ไม่ได้นะคะ
ขอโทษครับเดี๋ยวผมเก็บกวาดให้ โอเค
เอ๊ะ เฮ้ เยี่ยม อร่อย
ทิ้งขยะบนทางเดินไม่ได้นะคะ
ขอโทษครับ เดี๋ยวจะเก็บกวาดให้นะ
อ่า โอ้ โอ้
กลิ่นแรงๆอาจรบกวนนักบินและผู้โดยสารท่านอื่นได้นะคะ
ใช่แล้ว
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ ไม่ฉีดแล้ว
ขอโทษนะครับ ห้องน้ำไปทางไหนหรอ
ทางนี้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบเรากำลังบินผ่านสภาพอากาศแปรปรวน กรุณารัดเข็มขัดของท่าน
ให้ช่วยอะไรไหมครับ
ดีเลยครับ
Uh-oh.
ฟู ขอบคุณครับ
วิ่งเล่นบนเครื่องบินไม่ได้นะคะ อาจเป็นอันตรายค่ะ
ขอโทษครับ
โอเค
อะไรกันเนี่ย
หยุด
Oopsie
ถ้าเปิดเพลงเสียงดังจะรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นนะคะ
ขอโทษครับ
โอเคค่ะใช้หูฟังแทนได้นะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ บ๊ายบาย
Diana and Roma Family.
ไดอาน่าไดอาน่าไดอาน่าตื่นได้แล้วเดี๋ยวจะไปโรงเรียนสายนะ เฮ้ย ไดอาน่า
ว่าไงคะพ่อ
รถโรงเรียนไปแล้ว
ไม่นะทำยังไงดี
ครั้งนี้พ่อจะขับไปส่งที่โรงเรียนแต่ครั้งต่อไปห้ามสายอีกล่ะ
โอเคขอบคุณค่ะคุณพ่อ
มาเร็วมาเร็ว
ลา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 สวัสดี อยากให้อ่านให้ฟังเหรอ ใช่ใช่งั้นรอเดี๋ยวนะ โอเค ลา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  ลืมไปเลยโอลิเวอร์รออยู่นี่นาไม่นะ ฉันมาช้าไปโอลิเวอร์หลับไปแล้ว
ไอศครีมน่าอร่อย ไดอาน่ามากินไอศครีมด้วยกันเถอะ
แป๊บหนึ่งนะคะแม่
โอเค
ไอศครีมจ๋าฉันมาแล้ว โห ไอศครีมของหนูอยู่ไหน
Oopsie ก็หนูมาสายมันละลายหมดแล้ว
มาไม่ทันอีกแล้ว
ไม่ต้องห่วงมาทำอันใหม่กัน
เย้
ไปกัน
อ่าฮะ ว้าว ได้เวลาทำอาหาร
ลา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  แล้วก็ใส่นม
Yes เอาไปใส่ตู้เย็นกัน พร้อมแล้ว
ว้าว อร่อยจัง
ไดอาน่าช่วยฉันต่อตัวต่อได้ไหม
อ่ะฮะรอแป๊บหนึ่งนะ
โอเค เย้ <laughs> สนุกจังเลย
พิซซ่า
ทุกคนพิซซ่ามาแล้วมากินกัน
พิซซ่า
ฮะพิซซ่า
อร่อยมาก
อร่อย
เรียบร้อย
โรม่ารออยู่นี่นา ไม่นะ ฮะ ฉันมาไม่ทันอีกแล้ว
อร่อยอร่อย
สวัสดีค่ะ
อุ๊ปซี
เฮ้อไดอาน่าสายอีกแล้ว
หนูมาไม่ทันตลอดเลยทำยังไงดีนะ
แม่มีไอเดียไปกันเถอะ
ฮะ
ไดอาน่า เรามีของขวัญมาให้
เจ๋ง ว้าวนาฬิกา
อ่าฮะ
ต่อไปฉันจะไม่สายอีกแล้ว เย้